ความรู้เบื้องต้นทางธุรกิจเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากสำหรับบัณฑิตในยุคปัจจุบัน จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจึงได้ขอให้คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี สร้างบทเรียนออนไลน์ในเรื่องนี้ขึ้น เพื่อให้นิสิตจากคณะใดๆก็ได้ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเข้าไปเรียน
ในปัจจุบันโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนั้น สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้แทบทุกสถานที่ ดังนั้นนิสิตจึงสามารถที่จะเรียนรู้ความรู้ทางธุรกิจได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม
แล้วเดี๋ยวเรามาดูซิว่าคำว่าการตลาดคืออะไรล่ะ What is marketing นะคะ
ศาสตร์ทางด้านบริหารธุรกิจเป็นศาสตร์ซึ่งมีความสำคัญและมีความจำเป็นสำหรับนิสิตทุกคนของจุฬาไม่ว่านิสิตจะศึกษาอยู่ที่คณะไหน บริหารธุรกิจช่วยนิสิตในเรื่องของการดำรงชีวิต และก็ช่วยในเรื่องของการประกอบอาชีพให้ประสบความสำเร็จ
โครงการ CBS Innovative Business Online ประกอบด้วย 4 โมดูลคือ การเงิน การตลาด การบริหารธุรกิจ และการวิเคราะห์ข้อมูล โดยครอบคลุมเนื้อหาต่างๆ อาทิเช่น Brand Marketing Finance Financial Statement Strategy Management International Business Analysis และความรู้อื่นๆ ในด้านการบริหารธุรกิจอีกมากมาย โดยได้รวบรวมเอาคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิที่เชี่ยวชาญในแต่ละสาขาวิชา มาเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ พร้อมทั้งบทสัมภาษณ์ผู้ประกอบการจากภาคธุรกิจ ซึ่งจะมาบอกเล่าประสบการณ์ ที่ได้นำหลักวิชาเหล่านี้ไปต่อยอดใช้งานจริงในธุรกิจของตน
หลักสูตร CBS Innovative Business Online เป็นหลักสูตรซึ่งคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจัดขึ้นมาเพื่อติดอาวุธทางปัญญาและทักษะให้กับนิสิตทุกคนของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
ความรู้เรื่องธุรกิจเป็นความรู้ที่ทุกคนควรมีค่ะ ยิ่งถ้าเรามีความรู้นี้ตั้งแต่เรียนจบก็น่าจะเป็นการเริ่มต้นการประกอบอาชีพต่างๆที่ดีอะค่ะ
จริงๆแล้วมันใกล้ตัวค่ะ คือไม่มีที่ไหนเปิดสอนคณะที่เราเรียนอย่างเงี้ยก็ไม่ได้มีสอนพวกเรื่องวิชาอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่ามันสะดวกอะค่ะ
การเข้าถึงในระบบออนไลน์มันก็ทำให้ผมเนี่ยเลือกข้อมูลได้ว่าผมสนใจในประเด็นนี้เพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ
ถึงแม้จะเป็นในส่วนของวิศวะเนี่ยเราก็จำเป็นต้องมีความรู้ในด้านของเรื่องการเงิน ในการที่เราสามารถเรียนออนไลน์ที่ไหนก็ได้เนี่ยมันก็จะช่วยเปิดโอกาสให้เรียนรู้วิชาของทางคณะบัญชีได้มากขึ้นครับ
การเรียนรู้ต้องไม่จำกัดอยู่แต่ในชั้นเรียน เวลาและสถานที่ต้องไม่เป็นข้อจำกัดในการเรียนรู้ของนิสิตจุฬาอีกต่อไป